โอเคครับสวัสดีครับวันนี้กับ Itsara Zeevitrao นะครับ วันนี้เพื่อนๆเห็นสภาพบ้านผมนะครับวันนี้คือฝนตกนะครับตกหนักมากด้วยเพิ่งตกเมื่อประมาณ บ่ายสามได้นะครับ นี่นะครับวันนี้มาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าแคคตัสของผมนี่คือแบบเจอแดดร้อยฝนร้อยนะครับ สภาพก็เหมือนแบบจะเปียกโชกแล้วเหมือนจะเปียกชื้นแฉะแฉะมากๆกันแหละครับแต่ว่า เนี่ยครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องข้อดีและข้อเสียนะครับก็คือเริ่มจากข้อดีก่อนเลยก็คือการที่ได้รับฝนจากธรรมชาติแบบนี้แบบที่แบบโดนฝนร้อยแดดร้อยนะครับแน่นอนครับถ้าฝนตกอย่างนี้ ต้นไม้เอ้ยแคคตัสของเรานะครับจะได้แบบรับน้ำฝนแบบน้ำฝนนี่เขามีแร่ธาตุนะครับ แต่เป็นแร่ธาตุแบบเหมือนแบบตกมาจากฟ้านี่ก่อนก่อนที่มาลงสู่พื้นนี่คือเหมือนแบบประมาณว่า มันว่าเจอกับออกซิเจนกับออกซิเจนก่อนก็เหมือนแบบ เป็นแร่ธาตุอย่างหนึ่งนะครับซึ่งน้ำฝนนี่ก็บริสุทธิ์อยู่แล้วนะครับแน่นอนครับว่าบริสุทธิ์อยู่แล้ว การที่เขาโดนเปียกน้ำชุ่มอย่างนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แต่แน่นอนครับใครใครใครหลายคนก็ต้องรู้ว่าเป็นผลเสียแน่นอนครับผลเสียอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเกิดรากเน่า รากเน่าโคนเน่าได้นะครับ ถ้าเกิดรากเน่าโคนเน่าขึ้นมานี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงนะครับว่ารอดหรือไม่รอดอยู่ที่ว่าการดูแลของเราเลยนะครับตอนนี้ ถ้าตกหนักทุกวันถามว่าดีไหมก็ถามว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตกหนักทุกวันนี้แคคตัสเราปรับสภาพไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้าตกแล้วพรุ่งนี้เช้ามันแดดออกแน่นอนครับเขาจะรอดเพราะว่าการโดนแสงแดดนี่ทำให้ปฏิกิริยาของเขานะครับเกิด เกิดขึ้นมาหลายอย่างก็คือรากเขาจะแข็งแรงแล้วก็ปรับความชื้นได้นะครับ ซึ่งไม่ให้เกิดรากเน่าได้นะครับ แต่ตกแต่ตกทุกวันก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันในช่วงฤดูฝนหน้านี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ให้โดนแดดร้อยฝนร้อยเลย โอเคครับข้อดีข้อเสียของสรุปง่ายๆคือข้อดีก็คือ การได้รับฝนจากธรรมชาติก็คือทำให้ต้นแคคตัสของเราเจริญเติบโตและสามารถเขียวได้นะครับส่วนข้อเสียก็คืออาจจะเกิดรากเน่าโคนเน่าได้นะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆ ผมก็มีความรู้ให้เพื่อนๆแค่นี้เท่านั้นแหละครับ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับตอนนี้ผมมีสมาชิกหนึ่งร้อยหนึ่งคนแล้วนะครับต้องขอบคุณหนึ่งร้อยหนึ่งคนมากนะครับแล้วผมก็รัก ทุกคนนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งคนที่มาติดตามผมนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพก็ด้วยนะครับช่วงนี้ก็แน่นอนครับมีโควิดมากมายฤดูฝนด้วย เหมาะกับการเกิดเชื้อมากเลยครับเชื้อแพร่ขยายได้ดีเลยครับช่วงเพราะว่ามีอากาศชื้น เขาสามารถ เขาสามารถไปได้ทุกที่เลยนะครับ ถ้ายังไงก็ขอจบคลิปนี้เลยนะครับสวัสดีครับรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ